วันนี้เราจะมาทำการอ่านไพ่ด้วยการสร้างเรื่องราว Storytelling นะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านไพ่นะคะ ในสไตล์แนวจิตวิญญาณ โดยการที่ไม่ต้องแบบว่าเรียนรู้ถึงความหมายของไพ่นะคะนะ แต่แบบว่าอยากเรียนรู้ใน การสัมผัสของอารมณ์ของไพ่ แล้วก็สามารถตีโจทย์ออกของไพ่ออกมาได้ได้แบบว่าลึกซึ้งนะคะอ่ะวันนี้มาดูซิว่าไพ่กำลังอยากจะมาบอกให้แม่หมอ ในการอ่านไพ่เรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ตอนนี้นะคะแม่หมอจะมาสื่ออารมณ์ของไพ่นะคะ กับ การเล่าเรื่องราวของไพ่โดยการที่ไม่ได้อ่านความหมายของไพ่ ถ้าความหมายของไพ่นี้ก็อาจจะสะท้อนในเรื่องเกี่ยวกับ ราชาถือถ้วยก็เป็นคนที่เป็นคน มีความรักเอาใจใส่นะคะ ในแง่ของราชาก็เปรียบเสมือนกับผู้ปกครอง เป็นพ่อหรือเป็นพ่อบ้านหรือเป็นผู้ดูแล ในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้วยหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ดูแลไง ถ้วยเปรียบเสมือนกับอารมณ์ การดูแล การให้บริการนะคะ คือเขาถือถ้วยนั่นแสดงว่าเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนในบ้าน และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่แม่หมอกำลังมาสะท้อนว่าอารมณ์ของภาพราชาถือถ้วยเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นผู้นำที่คอยดูแลนะคะ คอยดูแลคอยเอาใจใส่คนในบ้านนะคะ แม้ว่าอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความหวั่นไหว หรือสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ต้องรองรับอารมณ์ของคนนั้นคนนี้แต่เขาก็สามารถควบคุมได้ทำไมถึงบอกว่ารองรับอารมณ์ของคนนั้นคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาถือถ้วยไง แต่ว่าในแง่ของสภาวะของการกำนะคะ การกำถ้วยไม่ได้กำบีบแรงนะคะ นั่นหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ผ่อนหนักเป็นเบา เป็นการที่เป็นคนที่ยืดหยุ่นของภาวะอารมณ์ ไม่ได้ถือถ้วยแบบบีบ หรือว่าในลักษณะของแบบดูแบบขึงขังนะคะ นี่คือเป็นของแค่นี่แม่หมอแค่อ่านแค่การถือถ้วยนะคะ คุณก็จะได้รับรู้ถึงอารมณ์แล้วแหละว่าอ๋อเขาเป็นคนอารมณ์ดีเนาะเป็นคนใจเย็น เป็นคนที่สามารถที่จะ ควบคุมภาวะอารมณ์แม้ว่าบางครั้งคลื่นที่มีคลื่นนะคะ ที่เขานั่งอยู่อาจจะมีคลื่นของอารมณ์ของคนเข้ามารบกวนจิตใจเขา แต่เขาก็ยังสามารถที่จะนั่งบนบัลลังก์ได้ โดยที่แบบว่าแม้ว่าคลื่นนั้นอาจจะมีโคลงเคลงบ้าง แต่เขาก็สามารถที่จะลอยอยู่บนกลางทะเลได้ ควบคุมอารมณ์ได้นะคะ คลื่นก็เปรียบเสมือนกับอารมณ์ นี่คือเป็นสิ่งที่แม่หมอกำลังให้เห็นนะ